เบิ่งผู้สาวใหม่เพิ่น แหละ
นี่ผู้สาวใหม่เหรอ
แม่น ป้าอ้ายบ่อยากเว้า มันย่างมา มันยิ้มเฉย
มีใหม่อีหลีบ่
แม่น เขาจะอัดคลิปก่อน เนี่ย ตกลงว่าสิถิ่มน้องเขาอีหลีบ่ โอ้
ได้ไหมอะ ลืมต่อ
ป้า มึงเป็นคนจังซี่ยักษ์ เฮ็ดจั่งใด ฮะ ตกลงสิถิ่มน้องฟ้าอีหลีติ
อ๋อ เฮ็ดจั่งนี้ละ
เออ เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ ยักษ์ ตกลงนี่ถิ่มน้องฟ้าอีหลีบ่
ฮะ ทั้งสองเหรอ
ฮักทั้งสอง แล้วบัดนี้ถ้าให้เลือก ให้เลือกทางไหนบัดนี้
อันนี้แล้ว
ทางไหน
อ้าว อ้าว
ฮะ
เอ้ย
อ้าว แน่นอนเลยวะ ฮะ โอ้ย มันนี่
บ่เปลี่ยนใจวะ
บ่เปลี่ยนใจวะ แล้วผู้นั้นเด้ ผู้เก่าเด้ มักอยู่บ่
มักทั้งสองค่ะ
เว้ย
ถ้ามาอีกเด้เอาบ่
มาก็เอาอีกเด้อ
โอ้ ของดีปู่ให้นี่บ่ธรรมดาเนาะ
บ่ธรรมดา
เห็นผลเนาะ
โอ้ ผู้นั้นเด้มักอยู่บ่ ฮะ ผู้นั้นมักอยู่บ่ บ่ บ่ได้มักอยู่ติ
โอ้
ในใจอยากได้สอง ในสมองอยากได้ 10 พุ่นแล้ว
แม่น กาย 10 อันเนี้ย 100
เนี่ย ท่านเอาผู้นี้แล้วผู้นั้นเด้ สิบ่เครียดนะ
เออ ก็ว่าก็ขึ้นอยู่
เฮ้ย เอาไปว่าเขาดู ไปว่าเขาไป เออ
ไว้ปานหมาเนาะ
เออ เอา อีหล่า อ้ายฮักคือเก่าหั่นล่ะ ว่าแม่
อ้ายก็ฮักคือเก่าล่ะ
เอ้ย
แต่ว่าช่วงนี้อ้ายขอไปผู้ใหม่ก่อน
กอดคอเขานะแม่ เอา
งอเป็นอยู่บ่
อย่าเครียดเด้ออีหล่า
อีหยังคือไปยืนพุ่น
เออ ดีละ
บ่เกี่ยว
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้เขาจะมาเปรียผม เปรียทรงใดเลย
เอาตามใจช่างเลย
ล่ะ ตามใจช่างว่าซั่น คิดกันแน่ เอาทรงงามๆ บอนไว้สิ สี เดี๋ยวจะได้ย้อมสีแล้ว แต่ว่าเขาเจ้าขายนั่นกระปุกนึง 500 กว่าบาทนะ ว่า
อันไหน
อันที่ว่าแบบว่า บีบใส่แล้วก็นวดๆๆ แล้วก็เป็นสีเลยหั้นนะ
อ๋อ
บ่ต้องสระ แห้งนะ ถ้าเปียรูปหัวใจ เปียรูปหัวใจต้องเปียมาทางนี้ แล้วก็โค้งมานี้ เปียมานี่โค้งมานี่เปียกลับมานี่ ลองเบิ่ง ลองเปียโค้ง จัดหลายๆทรงลองดู
จัดไป
FC ทุกคนค่ะ จะดูงูอยู่ในบนหัวสามคืนนี่เหรอ
จากเมื่อคืนน่ะ
ชินอน ดูงูอยู่บนหัว จะมาไปถ่ายคลิปอยู่ สะพานกันไม่ว่าห้อยขอฉากหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เข้าหรอก
ไม่ต้อง
ไม่เข้าเราก็เป่าไป จะไม่ได้เข้า โค้งมาทางนี้ หยิบอย่างนี้ เขี้ยวหน้าหมานี่ ตัดชงหน้าหมานี่
ปล่อยยาวแล้วทีนี้
ถ้าผมยาวเปียหลายหลายทรงอยู่ ผมสั้น อย่างนั้นนึง
ไว้ผมยาวเลย
สู้ ขอบคุณ FC ทุกท่านทุก การติดตาม ทุกคนที่เข้ามาช่องนี้ ให้กำลังใจขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่บ่เคยทอดทิ้งกัน มันจะมีคลิปฮ่าๆมีบางแต่ว่าตอนนี้ก็ ท่านได้ว่างดีเด้อว่างดีถ้าแห้งๆปิดเทอมมันจะได้ไปไกลได้แล้วมันก็จะนี่ มันเสียน สามารถไปถ่ายไกลๆให้ FC เห็น แล้วตอนนี้มันไปไกลบ่ได้คาโรงเรียนอยู่ เที่ยงก็หยุดอีกละ ถ้ามันซ่อมแล้วโอทานสอบแล้วพุ่นล่ะ
สอบแล้ว
สอบแล้วก็ จะได้ ไปไกลๆ การเดินทางก็ ตอนนี้ก็อันตรายอยู่เด้ โควิดยังบ่หายดีอยู่ แต่ตอนนี้ก็บ่มีข่าวมีแล้วแหละค่ะเริ่มจะนี่แล้วล่ะ เริ่มจะดีขึ้นหลายแล้ว ขอบคุณ FC ที่ติดตามน้องฟ้า FC เก่า FC ใหม่ ของทิศยาก ทุกท่านทุกคน ใส่ยางมัน ที่อยากได้ผู้สาวใหม่อีกแล้ว ผู้สาวใหม่มาหาอีกแล้ว
เสน่ห์แฮงอีหลีเด้
ของดีจริงๆ ผู้สาวใหม่มาข้างนอก นี่เขาเรียกว่าเปียลายงูอยู่บนหัว <laughs> ส่วนมากงูมันจะมีอยู่นำผู้ชายผู้หญิงก็มีคือกัน นี่ ให้ดูใกล้ๆนะ งูอยู่บนหัวน้องฟ้าเลยจ้ะ
สวยอยู่เด้
เดี๋ยว ไปดูที่เนี่ย มีผู้สาวมาใหม่อยู่ข้างนอก ไปเบิ่งด้วยจ้ะ
ไปเบิ่ง
เบิ่งพร้อมกันเลยจ้ะว่าที่เนี่ย ไปดึงหูจะบัดเลย